นิดหนึ่งครับรถถังกับพยัคฆ์สิงห์ วันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นมวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับ
ใจเย็นใจเย็น
แต่เราก็ไม่น่า เรามาชกแบบนี้
ใจเย็นใจเย็นค่อยไปค่อยไป
รถถังพยัคฆ์สิงห์
ละใจเย็นเย็นไปค่อยไปค่อยไปเออ
พยัคฆ์สิงห์ มาจากน้ำยืนครับน้ำยืน เสียรถเป็น
ไม่ยังไม่ยังเอา
ผู้นำทัพ
บังเลียมเอาบังเลียมเอา
ทางด้านรถถัง สิทธิ์หมามนตัวเดียวกันครับ หรือว่า เคยไปอยู่ที่
เออ
ค่ายมวยหลักๆอย่างเช่นลูกคุณมีมาแล้ว
ไป ละเออ ตีไม่ยากหรอก พอพอแล้วกันไว้กันไว้เออ
พยัคฆ์สิงห์ก็ไม่ธรรมดาครับพยัคฆ์สิงห์
ใจเย็นกันแห้งค่อยๆค่อยใจแห้ง
ไม่เคยกอดนอน เอาชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์ สอนครตูมาแล้วเอารถถังเตะขวาโอ้โหเล่นกันแรงๆครับทีนี้
เออ ตี โยกเนี่ยโยกตี
รถถังแทงออกขวา
โยกตี เย่เย่
โอ้โห เหลี่ยมเหลือร้าย
บังเลียมเขาบังเลียมเขา
รถถัง
เลียมเขาอยู่ไหนบังเอา
ต้นต้น อีกเองอย่าว่าอีกข้าก็อย่าโวย
เออละ
อย่ายุบอย่าเหี่ยวอย่าแห้ง
ตี
อย่ายุบก็แล้วกันครับ ทำได้ทำไป
ดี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  ดีดีค่อยไปค่อยไป ค่อยไปเรื่อยๆ
พยัคฆ์สิงห์เอาเตะหลุด
เออ ตี
ต่อยขวา
นั่นละ เตรียมที่ใส่กันไว้ แห้งเออ ยกนี่ล่ะยกเออเออดี
ทำได้ทำไปเลย หนักแรงทั้งคู่เอาหมดยกที่หนึ่งครับ เอามือคู่ต่อไปครับเตรียมพร้อมเลยครับเร็วเลยนะครับ กุหลาบขาวแกรมมี่ ไปที่กิ่งไผ่ซุปเปอร์บิ๊ก ฟ้าใสเพชรตะเคียนแล้วก็ไปคู่เอกและปิดท้ายที่กระเบนขาวครับ เพชรขวัญใจ เพราะว่าเพชรธรรมเกตธรรมธรถ้าต่อยเรียงกันก็คงจะไม่ได้นะครับ นะก็ให้เข้าใจตามนี้ นะถ้าต่อยเรียงไม่ได้ครับ
ครับ ขออนุญาตครับฝากประชาสัมพันธ์ไป เจ้าของรถนะครับบพหกแปดสองศรีสะเกษ และบนเจ็ดศูนย์สามเก้าศรีสะเกษครับผมกรุณาขยับรถท่านด้วยนะครับ
ซุปเปอร์บิ๊กมาสองคันครับ
บพหกแปดสองศรีสะเกษ
เอาไม่ยังหรอกหางด้วย
บนเจ็ดศูนย์สามเก้าศรีสะเกษครับกรุณาขยับรถด้วยครับ
อ่ะยกที่สองครับ สปูบิกมาสองพันครับกิ่งไผ่เก็บมาด้วยนะครับ
สวยสวย
รถถังพยัคฆ์สิงห์
ระวังระวังระวังเดี๋ยวกระจับนั่น ยันไปที่ละยันหลังไปที่ละ เออเอาละ ดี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  เออดีดีดี ตั้งหลังไปตั้งหลังไปใจเย็นๆเออเออเอา เอามันมันหมดแล้วหมดแล้วนั่น
พยัคฆ์สิงห์
นี่
รถถัง
เออ อยู่แล้ว
ทำเลยทำไปเลยครับ
ตั้งใจเอา เน่นเลยเน่นเลย
เรี่ยวแรงเราก็มีเราฝึกซ้อมมาดีครับไม่ต้องกลัวหมด
ตามสวก อย่าไปเตือนมันอย่าไปเตือนมัน
อยู่ระยะห่างไกล ไกลมากก็ไม่ดีครับนักมวยออกอาวุธเตะขวาติดบังครับ พยัคฆ์สิงห์เตะขวา ฝ่ายแดง มีเจ้าฟ้างามครับมาเป็นพี่เลี้ยง เตะซ้าย เตะขวา
เดี๋ยว ไปเลย หมดแล้วนั่น เห็นปากมันหมดนั่น
ดูให้ดีครับคู่นี้ ฝั่งหนึ่งขวาบนฝั่งหนึ่งขวาล่าง ใครจะ ได้เปรียบ หมดยกที่สองครับ ก็ มีปะทะกันสุดกำลังนั่นแหละครับคู่นี้ มีปะทะกันสุดกำลังนะ ต้องดูยาวๆแล้วครับ คนหนึ่งขวาบนคนหนึ่งขวาล่าง ท่านชอบ สไตล์ของใครก็ดูเอาครับ ถือว่าเป็นคู่ที่มีสิทธิ์ชนะทั้งคู่นะครับ ต่างคนก็ต่างมั่นใจว่าตัวเองต้องชนะนะครับ นั่นคือความมั่นใจนะครับแต่ความจริงก็คือความจริง นะครับก็ดูที่ผลของ การออกคะแนนแต่ละยก ดูที่เปาบุญจิ้นนะครับท่านอยู่ข้างบนท่านอยู่ใกล้กว่าพวกเรานะครับท่านดูได้ชัดเจน
เออ เอ เอ เดินไปเดินไปเดินไปเออ นั่นแหละนั่นแหละ
ลูกหนักลูกเบาลูกได้เปรียบเสียเปรียบ ลูกผิดกติกาไม่ผิดกติกาท่านเห็นกว่าเรานะครับ
หัวเสือกแล้วนะ ยันหลังยันหลัง สวยสวย นั่นแหละนั่นแหละ
อ่าแล้วแต่จังหวะแล้ว
ว่ายันหลัง ยัน
บางทีก็ขวาก่อนหรือขวาล่างนะครับ แล้วแต่ใครถึงก่อน เอาเสริมหมัดครับ
เดิน
พยัคฆ์สิงห์
เดินลูกเดิน
สิงห์เสริมหมัดเข้ามา
ใจเย็นใจเย็น รอมึง
ยกสามก็ สมฉายาจริงๆครับสู้ตลอด
เดี๋ยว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 
มีจังหวะเมื่อไหร่
เป็นมวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับคู่นี้ เอาเตะ
ระวัง ระวัง ระวังแทงเขาอ่ะ
มีจังหวะครับ ดูนะครับว่าคนชิงทางก่อนชิงทางหลัง
เออเออเออดีดีดีลูกดี ดีดีดี ขยับหาขยับหาซอก
อ๋อได้เจ้าหน้าที่คนใหม่มาช่วยแล้ว ขอบคุณขอบคุณ เออเจ้าหน้าที่คนเก่า ละทิ้งหน้าที่แล้วนี่ <laughs> ไปเยี่ยมแล้วกลับบ้านนอนเลย
ผมขวางไว้ก็แท่งลูก
อ่ะ ต่อไปเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับยกที่สี่ ก่อนจะเข้าทางตรงยกที่ห้า เราดูชั้นเชิงชกของทั้งคู่แล้ว ก็คงไม่ต้องดูฝีมืออะไรมากมายแล้วครับผมว่าดูที่ว่าใครจะยุ่นจะย่น ใครจะมั่นคงกว่ากันใครซ้อมมาดีกว่ากัน ดูทีดูที ดูบ้างมันบ้างมันตลอดครับคู่นี้
สวยสวย
ไม่ยอมใคร เป็นโค้งสุดท้าย ใครจะชิง
เบิ่งเอาเบิ่งเอานั่นช่องว่างอยู่ใส
ได้เปรียบ
ช่องว่างอยู่ใสนั่นเออ ช่องว่างอยู่ใสนั่นเออ เออเออ เบิ่งเอาเบิ่งเอาช่องว่างอยู่ใส เล่นเลยเล่นเลย
ตอนนี้รถถัง มาคุมเชิงก็มาคุมเชิง พยัคฆ์สิงห์
สวย
ลงทุนบ้างครับ
มึงเอาช่องว่างนั่น เอ้ย วางเลย เออ เออ เอ้ย
จากรถถังลงทุนมาสามยกแล้วครับ พยัคฆ์สิงห์ก็ต้อง ลงทุนบ้าง
กันไว้กันไว้
ยกที่สี่
กันไว้ศอกศอกศอก ยอมันศอก เออ เอ้ย เอ้ย
รถถังหันมาเล่นล่าง
มึงเอาช่องว่างอยู่ใส่ช่องว่างนั่น มันยอมมาแล้วนั่น เอาไว้
หมดยกที่สี่ นะครับ ยังเหลือเวลาให้แก้ตัวอีกหนึ่งยกครับ
มวยเจ้าของเป็นต่อบักหลายยางไปเอาผิดนะ มวยเจ้าของเป็นต่อบักหลายหนึ่งดันหน
คู่ต่อไปก็มารอเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณทั้งสองคณะครับ ขอกำลังใจ จาก กองเชียร์ครับ
เฮ้ เฮ้ แล้วเฮ้ ไปอยู่ไหนอยู่เขาเลย เฮ้ เฮ้ เยี่ยมเยี่ยม
ยกสี่ยกห้า เรียก
วงแข้งลูก วงแข้งวงแข้ง มาได้ยัง
ถึงเส้นชัยแล้วอีกสักครู่รู้กัน
เดินเดินเดิน
ไม่ทราบว่าใครคิดผิดใครคิดถูก ทั้งนี้และทั้งนั้นก็อยู่ที่ท่านเป่า ทั้งคู่ต่างมั่นใจนี่แหละครับขอโทษขออภัยกัน มีกีฬา ประเภทเดียวของไทยนะครับ ที่เขาเรียกว่า โอ้ยที่ทองแดงครับ